ก็มีหลายคนนะครับ inbox เข้าไปในเพจผม บอกว่าให้ผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเกม LOL Mobile หน่อยครับพี่ แล้วก็มีหลายคำถามนะครับ ถามเข้ามาอย่างมากมายเลยว่า LOL Mobile เนี่ยจะมาฆ่า ROV หรือเปล่า LOL Mobile จะดีจริงหรือเปล่า และ pro player ROV ย้ายไปเล่นเกม LOL จะเทพเลยหรือเปล่า และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำ แว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตา เล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า League of Legends Wild Rift หรือ LOL Mobile กำลังเปิดให้ทดสอบอยู่ในช่วงอัลฟาและแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังจำกัดจำนวนผู้ทดสอบอีกด้วย และเล่นได้เฉพาะในประเทศบราซิล และฟิลิปปินส์ และผมก็ได้ข่าวมานะครับว่ามีแฟนเกมชาวไทยนี่แหละครับ มุดไปเล่นก็เล่นได้อยู่นะ แต่ lag มาก ด้วยความที่เขาเนี่ยจำกัดจำนวนการเข้าเล่นของเซิร์ฟเวอร์ และข่าวล่าสุดได้มีผู้ทดสอบเวอร์ชัน Alpha Test ก็ได้มีการมา spoil ภาพและ gameplay ในเกม LOL Mobile กันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าฮีโร่บางตัวเนี่ยสวยกว่าเวอร์ชัน พี ซี อีก และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ Riot ก็ยังออกมาบอกอีกว่า LOL Mobile จะเป็นเกมที่พัฒนาขึ้นสำหรับแพลตฟอร์มคอนโซลและมือถือโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีการปรับกราฟิกให้สวย และเหมาะสมกับเทคโนโลยีในสมัยนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีผู้ทดสอบเนี่ยออกมาบอกแล้วนะครับว่ามือถือแค่ราคา สี่พัน บาทเนี่ยก็เล่นเกม League of Legends Wild Rift ได้ลื่นๆแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมเวอร์ชัน mobile เนี่ยจะไม่สามารถรองรับ skin ของแชมเปี้ยนได้ทุกตัวนะ เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายๆอย่างครับ โอเค และก่อนที่เราจะมาดูกันว่าเกม LOL Mobile เนี่ยจะมาฆ่าเกม ROV ได้ไหม แล้วก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าเจ้าของเกม LOL Mobile เนี่ยคือใครก็คือ Riot นั่นเองครับ แล้วเราไปทำความรู้จักกับบริษัท Riot กันหน่อยดีกว่าครับว่าบริษัทนี้ยอดเยี่ยมยังไง บริษัท Riot ครับก่อตั้งเมื่อปี สี่สิบเก้า โดยป๋าแบรนดอนและมาร์คครับมีสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่ลอสแอนเจลิสและแคลิฟอร์เนียฮะมีพนักงานมากกว่า สองพันห้าร้อย คนในสำนักงานมากกว่า ยี่สิบ แห่งทั่วโลก ก่อนจะโดน Tencent เนี่ยใช้เงินกระแทกหน้าเข้าไปครับเพื่อฮุบบริษัท Riot มาเป็นของตัวเองครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะ Tencent ถือหุ้น Riot ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ พอผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้เลยใช่ไหมครับว่าบริษัท Riot เนี่ยเจ้าของเดียวกับ Garena นั่นเองครับ ตอนนี้เนี่ย Riot กับ Garena ครับมีพ่อคนเดียวกันคือ Tencent แต่ทางผู้บริหารของ Riot นะครับก็ออกมาบอกว่า Tencent เนี่ยแค่เป็นเจ้าของ ไม่สามารถมาแทรกแซงการทำงานและอุดมการณ์ของบริษัทได้ครับ และด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงทำให้ Riot พาเกม League of Legends เวอร์ชัน พี ซี ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามครับ เกม League of Legends เวอร์ชัน พี ซี ก็ได้รางวัล Esport of the Year มา ส่วนค่ายเพลงอย่าง Riot ก็ได้รางวัลค่าย Esport ยอดเยี่ยมแห่งปี คิดดูสิฮะ ยอดเยี่ยมขนาดไหน ขนาดค่ายวาวที่เป็นคู่แข่งคู่กัดกันมาตลอดเนี่ย ยังต้องยอมอะครับ เพราะ Riot ปีนี้เนี่ยเขามาแรงจริง ขนาดทีม of the Year นะครับ ยังเป็นทีม จี ทู Esport จากเกม League of Legends เลยอะและด้วยความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ จึงทำให้เกม LOL Mobile ถูกคาดหวังจากเหล่าแฟนเกมไว้มากครับ พอรู้จัก Riot ไปคร่าวๆแล้ว เราไปทำความรู้จักกับ League of Legends เวอร์ชัน พี ซี กันหน่อยดีกว่าครับ ผมจะพูดถึงเฉพาะในประเทศไทยแล้วกันนะครับ ผมจะไม่พูดถึงประวัตินะครับ เพราะว่าผมเคยเล่าไปแล้วนะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมมีคำถามครับ คุณคิดว่าเกม พี ซี ที่มีคนเล่นมากที่สุดในประเทศไทย คือเกมอะไรครับ ผมให้เวลาคุณคิดแล้วกันนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เกม พับ จี หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เกม ซี เอส โก หรือเปล่า ก็ไม่ใช่อีกครับ เกม Dota ทู ไม่ใช่ Rainbow Six ไม่ใช่ เกม พี ซี ที่มีคนเล่นมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือเกม League of Legends ครับ น้องๆ บางคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามนะครับ เฮ้ยพี่จริงหรือเปล่าเนี่ยทำไม LOL ในไทยมันไม่ดังล่ะ อันนี้ผมก็ต้องตอบเลยนะครับว่ามันเป็นเหมือนตลกร้ายครับ คือเกมที่มีคนเล่นมากที่สุดในประเทศไทย อย่าง LOL แต่ LOL ในประเทศไทยเนี่ยกลับไม่ดังครับ มันไม่มีการจัดการแข่งขันตลกร้ายไปละ bad joke แบบสุดๆ ไปเลยฮะ บางคนอาจจะถามนะครับว่าผมเนี่ยเอาข้อมูลมาจากไหนข้อมูลเท็จหรือเปล่า ผมเนี่ยเอามาจาก Newzoo ครับ ซึ่งเป็นบริษัทจัดเก็บข้อมูล Esport โดยเฉพาะครับ ซึ่งจากข้อมูลนี้เนี่ยผมก็แปลกใจมากเหมือนกันครับ ว่า พับ จี เนี่ยที่มีคนเล่นน้อยกว่า LOL อีก แต่ว่ากลับดังกว่าครับ พับ จี ในประเทศไทย มีการจัดลีกจัดการแข่งขันอย่างชัดเจนมากครับ ผมก็สงสัยนะครับว่าด้วยจำนวนผู้เล่นมากขนาดนี้แต่ทางบริษัทผู้ให้บริการเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันดังกว่านี้ หรือว่าสร้างแรงกระเพื่อมหน่อยก็ได้ครับ จะพูดว่า LOL ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จ หรือมันไม่ได้รับการสนับสนุนกันแน่ครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าเกม LOL พี ซี ที่มีคนเล่นมากอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมาเล่นบนเวอร์ชัน mobile ก็ได้นะครับ เพราะว่า Riot เนี่ยมีฐานแฟนเกม League of Legends ในประเทศไทยที่มากอยู่แล้ว และเกม LOL เนี่ยก็มีแฟนเกมอยู่ทั่วโลกเลยครับ ทั้งยุโรป เอเชีย มีหมดครับ ต่างจากเกม ROV นะครับ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมอยู่แค่ในเอเชีย เกาหลี เวียดนาม ไทย อินโด แล้วก็มียุโรปบ้างครับเล็กน้อย ส่วนในประเทศจีนเนี่ยเกม ROV มันก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อ เอช โอ เค และการชิงแชมป์โลกของ เอช โอ เค เนี่ยเงินรางวัลโคตรเยอะครับร้อยกว่าล้านอ่ะขึ้นชื่อว่าชิงแชมป์โลกนะครับแต่ว่าชิงกันอยู่แค่จีนกับเกาหลีอ่ะและด้วยความที่เกม LOL เนี่ยมีแฟนเกมอยู่แล้วทั่วโลกนะครับเขาก็มีโอกาสมากที่จะมาเล่นเกมเวอร์ชัน mobile เหมือนกัน เพราะว่าแพลตฟอร์มมือถือเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายอยู่แล้วครับ ทุกคนก็มีมือถือใช้กันอยู่แล้วใช่ไหม ถึงเกม League of Legends ในประเทศไทยจะไม่ดังนะครับ แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะมีผู้เล่นจากเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย ที่มีผู้เล่นในประเทศไทยเนี่ยเยอะอยู่แล้ว ก็จะมาเล่นบน mobile เหมือนกัน และคำถามต่อมานะครับ ถ้าเป็น pro player เกม ROV หรือเกม Mobile Legends อยู่แล้ว จะมาเล่นเกม LOL Mobile ก็เทพเลยไหม ผมต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ครับ เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่ว่า pro player ของเกม Mobile Legends เนี่ยได้สิทธิ์ทดสอบ LOL Mobile แต่ผลกลับตรงกันข้ามครับ โดนคนดูด่ายับเยินฮะ เพราะว่าเล่นกากเกิน และ pro player คนนั้นเนี่ยก็มาบอกว่าเกม LOL Mobile เนี่ยอาจไม่ดัง เพราะว่าเล่นยากเกินครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย pro player คนนั้นก็คิดว่า LOL Mobile เนี่ยจะสนุก แต่ที่ไหนได้ครับ เขาบอกว่าเกม LOL Mobile เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย เกม LOL Mobile มีความซับซ้อนมากเกินไป และเล่นยากมากครับ อันนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ pro player คนนั้นนะฮะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ว่ามีสตรีมเมอร์ เอ โอ วี ครับ หรือว่า ROV นี่แหละ ได้รับสิทธิ์ทดสอบเหมือนกันครับ และผลตอบรับที่ได้ก็คือโดนด่ายับเหมือนกันครับ เพราะว่าเล่นกากอีกแล้ว โอเค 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 งั้นเอาอ่าแบบนี้เลยกันนะครับ อะไรที่ทำให้เกม LOL Wild Rift เนี่ย ต่างจากเกม MOBA ทั่วๆไปอย่าง ROV เอ โอ วี หรือ Mobile Legends ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับ ประการแรกเลยนะ คือมันต้อง last creep ครับ last creep หรือว่า last minion นั่นเอง ซึ่งในเกม LOL Mobile เนี่ย ผู้เล่นต้อง last creep เพราะว่าจะได้ได้เงินครับจากการ last creep ซึ่งมันแตกต่างจากเกม MOBA ทั่วๆไปเกมอื่นครับ แค่ยืนอยู่ใกล้ๆ creep เนี่ย ก็ได้ creep ก็ได้ตังค์แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องกะจังหวะ last creep ให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นคุณก็ไม่รวยอะดูแล้วอะเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ด และการเติมเงินก็มีถึง สาม ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook และวันนี้เราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันนะครับผม ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม ได้ไหม โอเคนะครับ ได้มา สามร้อยสิบ เพชรนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะฮะ และประการที่สองนะครับ ในเกม LOL Mobile เนี่ย ต้องมีการวอร์ดครับ หรือคนไทยเรียกว่าหวานนั่นเอง เป็นไอเทมที่เอาไว้เปิด vision นะครับ แน่นอนนะครับว่าเกม MOBA บนมือถือเกมอื่นเนี่ย ไม่มีแน่นอนครับ ก็ยกเว้น Vent of Glory อีกแหละที่มันมีวอร์ดอะและการวอร์ดนี้เองนะครับ มันมีผลต่อเกมมากๆ มันส่งผลไปในหลาย ๆ ด้านเลยครับ อย่างการฟาร์ม เลเวล การ gank มันเป็นจุดพลิกผันของเกมได้ง่าย ๆ เลยนะครับ การวอร์ดเนี่ย แค่วอร์ดอันเดียวเนี่ย ก็ทำให้เกมพลิกกลับมาชนะได้ง่าย ๆ เลยนะครับ และประการที่สามนะครับ ต้องช้อปปิ้งที่บ้านเท่านั้น แน่นอนนะครับว่าเกม MOBA ทั่วไปบนท้องตลาดเนี่ย ซื้อไอเทมที่ไหนก็ได้ครับ ใน map ถ้าเงินถึงนะ แต่ถ้าเป็น LOL Mobile เนี่ย จะต้องกลับบ้านมาซื้อที่บ่อเท่านั้นครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อเกมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรากลับบ้านไปซื้อไอเทมบ่อยๆ เนี่ย มันจะทำให้เราเสียเวลา เสียการฟาร์ม เสียเลเวล การกลับบ้านจะไปซื้อไอเทมแต่ละทีเนี่ยต้องคิดดีๆครับ ประการที่สี่ครับ cooldown skill ที่นานม ก แน่นอนนะครับว่าเกม MOBA ทั่วๆไปเนี่ย skill ulti หรือท่าไม้ตายเนี่ยอย่างมากก็แค่ สามสิบถึงสี่สิบ วิแหละครับ ซึ่งนานกว่าเกมอื่นถึง สาม เท่าครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะใช้ ulti แต่ละทีเนี่ยทำให้เราต้องคิดให้ดีๆ วางแผนดีๆ ใช้จังหวะที่เหมาะสม และ สี่ ข้อที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันมีความซับซ้อนในตัวเกมเยอะพอสมควรเลยแหละครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เล่นเกม LOL Mobile เทพได้เนี่ยมันก็ต้องเข้าใจเกม LOL พอสมควรเลยแหละครับ ไม่ใช่มีแค่ skill play แล้วก็มาเล่นแล้วก็เทพได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเล่นเกม LOL Mobile เทพได้ ก็ต้องเป็นคนที่เคยเล่นเกม LOL เวอร์ชัน พี ซี มาก่อน อย่าง Pro Player ROV ก็มีนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ Cherry First One พวก Pro Player ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยเคยเป็น Pro Player เกม LOL บน พี ซี มาก่อนครับ ผมคิดว่าถ้าเอา skill เก่ามาเคาะสนิมหน่อยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ คือมันก็พูดยากนะครับว่าเกม LOL Mobile เนี่ยจะฆ่าเกม ROV หรือเปล่า เพราะดูๆเนี่ยมันเหมือนเหมาะกับคนโตมากกว่านะครับ และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่ผมพูดมาเนี่ย ผมคิดว่าเกม LOL Mobile มีสิทธิ์ที่จะมาดังในประเทศไทย และฆ่าเกม ROV ได้เลยแหละครับ และรอบนี้นะครับ Riot เขาประกาศให้บริการเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ผ่าน Garena นะ และถ้า Riot มาทำด้วยตัวเองเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะดีนะ และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ